สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะพามาสู้กับน้องมังกรนะครับ ในร่างมนุษย์นะครับ ก็ไม่ค่อยยากเท่าไหร่ครับ แต่ว่าให้ระวังสายฟ้ามันนะครับ มันจะมีสเต็ปค่อนข้างเยอะทีเดียว
去了又来，可是开窍了。元雷。
อืมช็อตพี่อะน้อง ทุบก็ให้ แปลงร่างอีกแล้ว อย่ายืนอยู่กับที่ครับ ท่านี้ของน้องนะครับ น้องลงมาน้องจะอ่อนแอมากนะครับ
坚信的是，不管对我有多口舌，即使听不进好话，把你再造死。八方云
เหยียบสายฟ้าอีกแล้ว
元雷动。
วิ่งอีกแล้วเรา วิ่งอีกแล้ว
雷击电光。
ตีตูดก็ให้ ทุบไปนะ
神歌，电草。
โอ้เผา ถีบตูดให้ ลุมมันลูกพ่อลุมมัน ฟาดหัวเขาให้ เสร็จกูไหมมึงเสร็จกูไหม ตาขาว ไม่ต้องร้องไห้เดี๋ยวพี่เอาไปเลี้ยงเองน้อง
师傅果没说错，猴子最是冥顽，
อย่าเสียใจไปงดงามปานนี้
倒也无妨。
ไปอยู่กับพี่ท้องแน่นอน
这金囊
<laughs>
休想打开！
ยังไม่ยอมมาเป็น พลังให้ข้าอีกเหรอ ไม่ปล่อยให้หนีไปอีกแล้ว นั่นแหละจับตูดมันน่ะ ผู้หญิงมันอายอยู่แล้วจับตูดมันน่ะ โอ้โหทุบคอ โอ้แทงคอเขาให้เสร็จไหมนะมึง เอ้ยโอ้โห ผลจานดาวเทียมตกเลยซะงั้น อืม คลาด ตือโป๋ยไก่ อย่าบอกนะ น้องมังกรหลง เจ้าไหนตือโป๋ยไก่ อืม <laughs> แม่งเมื่อกี้หน้าแม่งมาอย่างใหญ่เลย เอาจะลงได้ไหมนั่นน่ะอ๋อตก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 โอ้ย โอ้โห นี่เหรอ สาวหลงความงามความหล่อของแกเนี่ยนะ
讹棉花屎呢，拖拖拉拉的，老猪我在里面都快咽硬了。
<laughs> เที่ยวโป๊ยไก่ หน้ามันเป็นหมาเป็นหมูกันแน่วะเนี่ย ไอ้เหี้ย ตือโป๊ยไก่
让开，让开！
มันไปเตะน้องอีก
我呸！
โอเค
人不人，鬼不鬼的婆娘，
โอเค
不想想当年在天上，我几时拿正眼看过？
อย่าไปเตะน้องทำไมน้องสวยออก
哎，又是这副模样，毛脸毛眼，尖嘴缩腮，全长着命大。
ไอ้ห่าวเหรอ
有这要吧，算了算了，正事要紧。
ไปฮะไปฮะ
这只老龟，
อย่าสนใจนางเลย
我倒有几分交情。
งามกว่านี้มีเยอะแยะว่างั้น
这黄眉老怪不同别个妖魔，花果山那只老猢狲特地没我来处理，生怕你中了他的算计。他和我说，
ไม่ให้หันหลังดูมังน้องมังกรเลยนะ
只要凑齐六根，便能救活大师兄。
เนี่ยตัวน้องมังกรนอนอยู่ข้างๆ
我且信他一回。我先去叙叙旧，
จะหันมุมกล้องมันดูน้องมังกรไม่ให้ดูนะ
你查看一番。
อ่ะดูได้แล้ว ตายแล้วเหรอ จะยึกออกไปขวาทำไมล่ะเฮ้ย เอารูปงามๆหน่อย เออให้เห็นจมูกน้องหน่อย นี่แหละรูปนี้สวย เยี่ยม อืมสำหรับคลิปนี้ตีน้องมังกรก็ประมาณนี้นะครับ